สวัสดีครับคุณแม่อะไรครับคุณแม่นภพาพรครับเด็กพานครับอายุเท่าไหร่ครับอายุแปดสิบห้าปีค่ะแปดสิบห้าแล้วนะครับโอ้แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ยโคราชค่ะนครราชสีมานครราชสีมานะครับเอ่อก่อนหน้านี้คุณแม่เป็นอะไรมาครับเป็นหลายอย่างค่ะเป็นความดันไขมันแล้วก็เอ่อตนหลังผ่าลมผ่า ขาขากระดูกแตกไปผ่ามาสามครั้งแล้วเดินไม่ได้เลยค่ะจนกระทั่งลูกมาแนะนำให้ใช้วีวีอเซ่เรครับวีออนเซ่ค่ะครับแล้วก็อะอะไรนะข,ข้าวข้าวเนื่ออยู่สุกนะครับข้าวนึ่ออยู่สุกค่ะอ่าแล้วก็ตัวชงนะครับเป็นโงเคนะครับค่ะแล้วก็ตัวชงครับได้ทานอันนั้นมาประมาณสามเดือนค่ะครับ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะจาก่เคยใช้วอล์กเกอร์รเดินหรือว่าเกาะอะไรนี้ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะเดินเองได้ค่ะไม่ต้องไม่ต้องงอไขรแล้วค่ะตอนนี้อ๋อเป็นตอนนี้ก็คือเป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับคบ่ะอ๋อไม่ต้องใครยกอะไรให้ให้กินแล้วต่อไปนี้ก็คือทําเองทุกอย่างนะครับเออเดี๋ยวยงได้ข่าวว่าคุณแม่ไปเช็คผลเลือดมาเป็นยังไงครับดีมาทุกอย่างค่ะทั้งไขมันความเอไขมันความดันตับ ปอดอะไรต่ออะไรได้ดีหมดเลยค่ะอ๋อคุณหมอดีมากนะครับค่ะหลังจากที่ทานไปได้สักสามสี่กระปุกเนี่ยค่ะกระปุกนี่ค่ะอ๋อครับโอ้สุดยอดไหมครับวิเซ่ดีค่ะดีมากเลยดีมากนะฮะเหมือนแม่ก็ได้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถจะเดินช่วยเหลือตนเองได้นะครับไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลานนะครับอ,อยากจะขอแนะนำอีกสักนิดค่ะ,ะท่านที่เคยใช้ ยี่ห้ออะไรต่างๆมาเยอะแยะแล้วก็อยากจะขอให้มาลองใช้อวีนักเซ่นี้ลองดูนะคะอ่าได้ผลีจริงๆค่ะโอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับแม่คุณแม่เดิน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 โชว์ให้ดูหน่อยครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับเมื่อก่อนเดินไม่ได้นะครับต้องใช้นะครับต้องใช้วอลเกอร์นะครับแล้วก็นอนติดเตียงอยู่นะครับตอนนี้เดินได้นะครับแม่เดินไปเลยครับอืนี่นะครับ เดินได้สบายแล้วครับโอ้ะครับนี่นะครับเมื่อก่อนนะฮะสี่ขานี่นะครับอันนี้ต้องอยู่กับคุณแม่ตลอดนะครับเวลาจะเดินไปไหนต้องใช้บ็อกเกอร์นี้นะครับนะครับวันนี้ก็ผมขอขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับขอให้ยุขัญยืนนะครับแล้วก็นะครับอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะครับนะบริษัทในนามบริษัทอยู่สุขขอขอบคุณคุณแม่ไว้ณนโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ